สวัสดีครับผมมาพบเจอกันอีกแล้วเด้อครับกับอาชีพงานถักครับ มื้อนี้ผมสิมาถักเหรียญห้าครับ เหรียญห้าธรรมดานี่แหละครับเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นที่เอาไว้เป็นที่ระลึกครับ เพิ่นเลยให้มาถักให้เหรียญหนึ่งครับเหรียญห้าเฮา ปัจจุบันนี่แหละครับ มาเบิ่งกันครับถักแบบใดแนวใดครับ นี่ครับผมก็สิมาขึงเสือกแบบนี้ครับ เสือกมาขึงให้ตึงครับ ก็มัดใส่กับ คือเก่าแล้วครับแล้วผมก็สิเอา กระป๋องแป้ง ที่บ่ใส่แล้วมา ล็อกไว้มันตึงครับ อันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับผู้ใดเสียไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ วันนี้ผมสิใส่สองสีครับ สีน้ำเงินกับสีแดง นี่ครับขอบ เขาต้องก่อนถักเขาต้องเบิ่งเหรียญครับถ้าเหรียญมันขอบบ่หนาเขาก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับหม้องนี้ ความกว้างนี่อยู่ที่กันกับขอบครับถ้าขอบเหรียญหนาก็เฮ็ดกว้างถ้าขอบเหรียญแคบเขาก็เฮ็ด แคบลงตาม ความหนานะครับ นี่แหละครับไขว้กันไปไขว้กันมา ปึ๊บ ทับลงไปอีกล็อกหนึ่งครับ
ตำส้มตำก็ไว้
จะซื้อหอยแมลงภู่สดปลาทอดมันสดนะคะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยค่ะ
อ้าวหอยแมงภู่มาแล้วบัดนี้
ปลาทอดมันสดก็มีค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ หอยแมลงภู่สดดีค่ะหกสิบบาทสองกิโลค่ะ สองกิโลหกสิบบาทนะคะหอยแมลงภู่ค่ะ จะซื้อหอยแมลงภู่สดใหม่ตัวใหญ่อ้วนดีนะคะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยค่ะหอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะคะหอยแมลงภู่สดค่ะ
นี่ครับ
ไม่ต้อง
ครับ ความหนาความกว้างก็ขึ้นอยู่กับเหรียญนะครับ เหรียญ บ่หนาเขาก็เฮ็ด ถักให้แคบๆลงครับ ครับนี่ครับสลับกันไปเรื่อยๆครับไว้ นี่ครับมันก็สิเอามาวัดเบิ่งมันก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ครับมันก็สิหุ้มขอบพอดี ไอ้ถักหุ้มแบบนี้มันมีหลายวิธีเลยครับ แต่ผมกะ ผมก็เฮ็ดวิธีนี้แหละครับมันง่ายสุดแล้วก็ ผมบ่เคยเฮ็ดวิธีอื่นนะครับ ที่อื่นมันก็ค่อนข้างสิยุ่งยากครับ สมัยนี้เฮ็ดแบบง่ายๆขายง่ายๆนะครับ แบบนี้แหละครับง่ายสุด ง่ายที่สุดเลยครับแบบนี้ ไว้มั่งสี่ครับแล้วก็ฟับ แล้วเราก็ล็อกไปอีกรอบรอบหนึ่งครับ นี่ครับแล้ว อันนี้ก็คือกันครับ แล้วก็ล็อกไว้รอบหนึ่งครับ ล็อกแล้วเราก็มาวัดเบิ่งครับว่าสิได้แล้ว ครับได้ เวลาถักมาฮอดให้เว้นไว้ประมาณช่องไฟหนึ่งอะครับไว้ถ้าดึงครับ นี่ครับบ่ต้องถักสุดนะครับบ่ต้องถักสุดเหรียญนะครับ เว้นช่องไฟไว้ ไว้ถ้าเพื่อดึงครับ นี่ได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว ครับหลังจากนั้นผมก็สิเอามา มัดเข้ากันนะครับ ครับ ครับนี่ครับ มัดไว้สองด้านนั่นสิแล้วครับ เดี๋ยวกะมาเทศห่วงครับบัด มาถักห่วงกะเป็นอันว่าเสร็จครับ ต่อไปก็ที่ถักห่วงแล้วครับ ถักห่วงผมก็สิเฮ็ดลายแบนแล้ว ถักจนได้ขนาดนะครับ ได้ขนาดที่เราต้องการว่าสิเอาห่วงใหญ่ห่วงน้อยครับ นี่ครับ ผมก็สิมาโค้งเส้นนี้ครับ โค้งแล้วก็มัดครับก็แล้วครับ มัดด้วยกันครับ มัดให้อยู่นะครับ ครับนี่แล้วแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดออกแล้วก็ไฟแช็กล้นนะครับ ครับนี่ก็สำเร็จแล้วครับนี่แบบนี้แล้วครับถักแบบง่ายๆเด้อครับผม เพื่อนๆก็อยากเห็นอีกครั้งหนึ่งก็ถักให้เบิ่งครับอันนี้ถักเอาเอาเหรียญห้ามาถักนะครับ ถักแบบง่ายๆครับเพื่อนๆเอาไปทำตามได้ครับ การถักก็มีหลายรูปแบบครับอันนี้ผมสิถักแบบง่ายๆให้เบิ่งครับแบบเพชรทำตามได้ครับ นี่ครับเอาเอาเหรียญห้าหรือเหรียญสิบอหย่างมาถักไว้ เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆก็ได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันในเด้อครับ ครับ ไปลองเบิ่งเด้อครับผม